สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FRI-MON Read ค่ะ
เป็นช่องที่จะมาแนะนำหนังสือหรือแหล่งบทความที่น่าสนใจทุกวันจันทร์และวันศุกร์
โดยวันจันทร์ของเรานะคะ จะเป็นธีมความรู้ที่มีประโยชน์เพื่อเติมไฟในการทำงานช่วงต้นสัปดาห์
และก็จะปิดท้ายด้วยธีมเรื่องราวที่ผ่อนคลายจิตใจในช่วงวันศุกร์ก่อนหยุดสุดสัปดาห์ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRI-MON READ ในเย็นวันศุกร์นะคะ วันนี้เรามี FRI-MON ตามอ่านค่ะ สวัสดีพิงค์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ เย้เย้
เย้ ถูกแล้วเย้เสาร์อาทิตย์จะได้นอนเฉยๆมาเราตามอ่านอะไรดีพิงค์
โอเคมา วันนี้เขามี Twitter นะคะ เป็น book quote ค่ะ มาให้อ่านจริงๆตามมานานแล้ว แต่ว่ามันค่อนข้างเป็นข้อความยาวๆกว่าทวิตอื่นนิดนึงที่เคยเอามาให้อ่านนะคะ ก็จริงๆมันลิงก์กับของเราแหละ เพราะของเราเป็นหนังสือใช่ปะแล้วอันเนี้ยเขาจะชอบเอาถ่ายหนังสือมาแบบเป็นหน้าหน้าแล้วก็มาเขียนเขียนเขียนแชร์อะไรเงี้ย
อืม
ก็จะเป็น quote ภาษาอังกฤษให้อ่านแล้วก็สมมติอยากจะไปตามต่อนะคะ ก็สามารถดูหนังสือชื่อเขาแล้วก็ไปตามต่อได้อะไรเงี้ย ก็คือชอบก็เลยแบบเอ้ยลืมไปเลยว่าเคยตามอันนี้ไว้แล้วก็เอามาแชร์แล้วกันนะคะด้วยความที่แบบมันเขียนหน้าปกว่าเอ้ยหน้าหัวไบโอว่าแบบ book poetry quote ก็จะเป็นแนวแบบสั้นบ้างยาวบ้างเนาะก็ลองลงไปดูว่าแบบเอ้ย
อืม
<coughs> บางอันก็จะเป็น quote ที่อ่านแล้วก็รู้สึกว่าสั้นๆดีสำหรับวันนี้ แต่ว่าบางอันก็จะเป็นแบบมี reply ต่อไปนะคะ ว่าแบบเอ้ยอันนี้มีอะไรต่อบ้างในเล่มนี้หรือว่าแบบพิมพ์ยาวๆอย่างเช่นอะไรหน้าที่ชอบยาวๆนิดนึงเหมือนอันนี้แบบเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวให้เขาแล้วก็จุบอันหนึ่งก็ได้
อืม <laughs>
ถ้าแบบมันมาบอกว่า <laughs> ถ้ามันมาบอกว่าแบบ pay attention to what you are doing ก็คือแบบใส่ความตั้งใจลงไปในสิ่งที่กำลังทำนะคะ แล้วก็ในสิ่งที่กำลังทำในสิ่งที่กำลังคิด แล้วก็เป็นใครที่เธอจะต้องการอยู่ด้วยเมื่อเธอแบบอะไรนะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดอะไรประมาณนี้ แล้วก็อยู่ตรงนั้น
อืมก็เป็นแบบ
ก็คือเหมือนกับว่า
โค้ดพลังบวก
enjoy enjoy เราแล้วก็มีอีกคนที่อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไร pay attention คือแบบใส่ใจเนาะใส่ใจคนนี้ใส่ใจกับสิ่งที่เราทำใส่ใจกับคนที่อยู่ข้างๆเราแล้วคนที่อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนที่เราเคยพูดกันบ่อยๆเนาะว่าแบบให้รักคนที่เป็นของคนของเราอะไรเงี้ยคือแบบคนที่เขาอยู่รอบตัวเราทุกคนก็คือแบบรักเราหมดเลยอะไรเงี้ยก็แบบเราก็ใส่ใจในตัวเองแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างเรานี้มากกว่าคนที่อยู่วงนอกที่แบบบางครั้งก็ไม่รู้ว่าเขาจะหวังดีหรือรักเราไหมอะไรประมาณนั้นก็ตีไกลมากเลยแต่สั้นสี่บรรทัด
เออจริงจริง <laughs> เออเขาเห็นบางอันมันก็ดูแบบเป็นทั้งหน้าหนังสือเลยไหมพิงแบบที่แบบพิงบอกว่าบางอันมันก็ยาว
ใช่ ใช่ก็แต่ว่าเออก็ต้องเลื่อนอ่านดูนะคะเพราะว่าบางอันก็จะมีเครดิตให้บ้างบางอันก็ไม่มีเครดิตให้เลยอะไร
ๆอืม
บางก็สั้นๆกวีจริงๆอย่างเงี้ยเออก็น่ารักดี คือบางครั้งต้องบอกว่าเพื่อนๆไม่รู้เคยอ่านหนังสือที่เป็น poet ของอังกฤษไหมคือเขาอะเป็นคนที่ชอบนั่งดูในเว็บไซต์แล้วก็แบบชอบดูว่าแบบเล่มนี้มันเป็นยังไงประมาณไหนคือต้องบอกด้วยความจริงแล้วก็ยอมรับว่าบางเล่มอะมันเป็นกวีที่โคตรกวีจ๋าคือซื้อมาเหมือนไม่ได้อะไรนอกจากกระดาษกับตัวอักษรเล็กๆอะนึกออกปะ คือบางเล่มถ้าไม่ใช่สไตล์ที่ชอบซื้อสะสมจริงๆอ่ะมันก็จะเป็น แนวแบบว่ากวีสามบรรทัดบางแนวก็จะเป็นแบบขีดค่าบรรทัดนี้แต่พิมพ์มาให้เราอ่านอ่ะนึกออกปะเหมือนคล้ายๆแบบสติกเกอร์ไลน์ที่แบบว่าความจริงคืออยู่ในคำที่เราขีดค่าแต่คือเราจะพูดอีกคำหนึ่งที่เราไม่ได้ขีดค่าอะไรเงี้ย
อืม
เออบางคนอาจจะไม่เห็นคุณค่าของหนังสือกวีในประมาณคืออาจจะเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยแหละแต่ว่า
อืม
บางเล่มอะมันก็จะเป็นกวีที่เหมือนกับ Milk and Honey หรือหนังสืออะไรที่มันมีรูปภาพมี quote เยอะๆให้อ่านอันนี้ก็จะเป็นอีก moment หนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนที่เขาชอบกวีแนวอังกฤษก็อาจจะอินแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่อินอะไรแบบนี้ก็คงจะอ่านแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยได้อะไรอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็ลองเลือกดูนะคะใน Twitter อันนี้มันก็จะมีให้เลือกหลากหลายอย่างเช่นว่าแบบบางอันก็จะเป็น quote สั้นๆอาจจะไม่ชอบแต่พอมันยาวๆก็อาจจะชอบก็ได้ก็ลองเลื่อนๆอ่านดูเป็น แต่รู้สึกว่าทุกอันจะเหมือนช่วย cheer up เราอะพออ่านอะ
อืมอืมก็ที่บอกเนาะเป็นดูพลังบวก
อืม ใช่
ชอบอันนี้นะ
ก็รู้สึกดี
เออ
อือหือ
No idea where I want to be but I will keep going ไปไหนวะ
<laughs> สู้แบบปิดตาชนฝา
<laughs> เอออันก็จะเป็นแบบสั้นๆเนาะอันที่เป็นคำสั้นๆอันนี้ก็ดีนะ
ใช่บาง
The responsibility of love ความรับผิดชอบของความรักก็คือ
ไหนคะ
to keep another's heart safe อุ้ยน่ารัก ก็คือทำให้หัวใจของอีกคนแบบ
เออ
safe เออจริงจริง
จริง <laughs> คือเมื่อก่อนอะสมัยแรกๆเลยนะที่ตามอะรู้สึกว่าอาจจะชอบเป็นแบบแคปมาเว้ยคือด้วยความที่เมื่อก่อนไม่รู้ว่าเขามีไอจีกันไหมแต่มันจะเป็นพื้นขาวตัวอักษรใหญ่ๆไม่ได้ถ่ายมาจากหนังสือแต่พอหลังๆอะเริ่มเห็นว่าเริ่มถ่ายมาจากหนังสือบ้างแล้วในแอคนี้นะคือเขาตามมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแหละแล้วก็เหมือนเมื่อก่อนไม่มีอะไรอ่านเนาะ
อืม
Twitter ไม่เหมือนสมัยนี้ที่แบบเออมีเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบ เพิ่มมาแล้วนะคะเป็นคอนเทนต์ที่แบบพัฒนามาเรื่อยๆ ก็หวังว่าเราจะอยู่ได้นานเหมือนเขา
ว่าเอ้ยแต่เขาก็ดูโพสต์ประจำโพสต์บ่อยเนาะหมายถึงว่าตอนนี้เขาก็ยังดูแบบอัปเดตอยู่ใช่ปะ
<laughs> ใช่ เหมือนรักหนังสือเลยอะจูบเนาะ
เออเห็นแบบคนฟอลเขาตั้ง1 ล้านแล้วแล้วเขาก็จอยตัว Twitter ตั้งแต่2556เนาะก็แบบนาน
จริง นานมากคือเราเข้ามหาลัยรหัสไหน5455ตอนนี้256เออตามมาตั้งแต่เขาเปิดเลยมั้ง
เนาะ FC ตัวจริงไปกด Subscribe ด้วยเนี่ยขอให้กด sub เนี่ยพี่
เฮ้ยต้องจ่ายตังค์แล้วคุณลูกค้าซับเราจะได้อะไรไม่เคยซับเลย
จ่ายตังค์ จะได้เป็น FC ตัวจริงกระทิงแดง
จริงเมื่อก่อน <coughs> เมื่อก่อนจะเป็นคำยาวๆเหมือนแบบอันเนี้ยก็จะแบบบอกประมาณยาวๆแบบประมาณ6บรรทัด7บรรทัดแบบบอกนะ This is our job ก็คือนี่คือหน้าที่ของเราใช่ไหมที่แบบประมาณว่า there is something ที่มันจะมีบางสิ่งที่แบบเราสามารถที่จะเรียนรู้จากทุกๆคนได้อะไรเงี้ยแล้วก็ทุกๆสิ่งที่เราสามารถที่จะเรียนหนังสือทุกๆเรื่องที่แบบเราสามารถจะอ่านแล้วเพลงทุกเพลงที่เราสามารถได้ยินในครั้งแรกที่มันเข้ามาใน จิตใจของฮูแม่ก็คือในจิตใจของมนุษย์ที่เป็นอยู่อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เหมือนกับ ก็คือมันต้องการขยายแล้วว่าเราอะสามารถที่จะเรียนรู้จากทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้เลยว่าแบบทั้งสิ่งที่เราเรียนหนังสือที่เราอ่านเพลงที่เราฟังนึกถึงสมัยที่เขาพูดว่าใครที่อยู่รอบตัวเราในก็จะมีอิทธิพลกับเราในอีก5 ปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็คือมันเป็นแบบสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วก็ At once you realize that you all we ever really learn อะไรเงี้ยในครั้งหนึ่งที่คุณนึกได้ว่าแบบเออพวกเราได้เรียนรู้มันจริงๆนะแล้วก็รับมันมาแล้วก็มีประสบการณ์กับมันอะไรเงี้ยก็คือแบบเราก็เหมือนกับ ได้มันมาได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้เนี่ยมาจากสิ่งที่อยู่ในใจมนุษย์จิตใจมนุษย์แล้วก็ใจของมนุษย์ที่เธอจะแบบ ไม่เคย never feel greater หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันน้อยลงกว่าสิ่งอื่นๆที่แบบเออที่เราได้รับมาอะไรเงี้ย คือมีความรู้สึกว่าการเรียนรู้มันก็น่าจะมาจากทุกๆสิ่งรอบตัวเนอะมันไม่ได้มาจากแหล่งแหล่งเดียวอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกประมาณนั้นแล้วก็แบบพอเขาอีกสองบรรทัดประมาณว่า เธอไม่สามารถที่จะมีความรู้ก็คือ acknowledge ก็คือ you will only acknowledge that ก็คือไม่สามารถที่จะแบบมีความรู้ว่าทุกๆคนเนี่ยเป็นยาที่แตกต่างกันใช่ปะแล้วก็และหน้าที่ของเราก็คือเพื่อที่จะหามันแล้วก็แชร์มันกับโลกอะ
อืม อืม
You will only อ๋อเธอสามารถที่จะเรียนรู้ทุกๆคน เหมือนกับเป็นยาแต่ละชนิดที่แตกต่างกันใช่ไหมเออแล้วก็มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะหามันแล้วก็แชร์ให้กับคนอื่นในโลกใบนี้ก็คือมีความรู้สึกว่าแบบเรียนรู้สิ่งนี้แล้วเอาไปแชร์ต่อนึกถึงไอ้นี่เว้ยคุณรู้จากไอ้เนี้ย Into the Magic Shop ที่บอกว่าเออได้รับมาจากฉันแล้วนะก็พาไปส่งต่อให้คนอื่นนะให้เขาแบบเออได้สิ่งนี้ที่คุณได้ฝึกฝนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เออก็เป็นการที่แบบเรารับสิ่งนี้จากคนหนึ่งเพื่อไปเรียนรู้สอนให้กับอีกคนหนึ่งก็เป็นอาจจะเป็นสิ่งที่แบบเราแบ่งปันนะเป็นสิ่งที่เราแบบก็คือการอยู่ร่วมกันแหละของสิ่งมีชีวิต
อืม อืมใช่พึ่งพากันเนาะ
อืมบางครั้งมันก็เป็นอะไรแบบยาวๆให้เราอ่านแล้วก็คิดตาม
อื
<laughs> แล้วฝึกภาษาด้วยบางครั้งก็แบบเมื่อก่อนฝึกภาษาก็คืออ่านอีหยังวะ
ม
<laughs> กวงกวีใด
ไม่ชอบวันนี้พิง to the person I was 6 months ago thank you for not giving up โอ้ยน่ารักขอบคุณตัวเอง <laughs> 6เดือนที่แล้วขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้อู
ๆอืม เออ บางครั้งลืมไหมเออบางครั้งพอเราอ่านมันเหมือนเตือนให้เราแบบขอบคุณตัวเองเนาะเหมือนแอคที่เราตามหลายๆอันก่อนหน้านี้ที่แบบโค้ดสั้นๆเนาะก็แบบอ่านแล้วผ่านๆตาก็ทำให้เราเตือนตัวเองได้แค่สั้น
อืมน่ารักดี
ๆบางครั้งไม่มีสติเออ
<laughs>
ก็ประมาณนี้แต่ว่าบางเล่มก็ไม่บอกชื่อหนังสือนะคะก็เป็นโค้ดที่แบบหาอ่านต่อไม่ได้
อืม
ก็บางครั้งก็มีคำถามทวิตถามว่าแบบหนังสือเล่มไหนที่ทำให้มีความ impact biggest impact สำหรับคุณอะไรเงี้ยก็แบบมีคนมา reply ต่อประมาณ253อะไรเงี้ย ก็ลองแอบส่องๆดูเผื่อจะเป็นหนังสือที่เราอ่านได้
อืม แต่แบบ มีคนฟอลเขาแบบเป็นล้านเนาะเขาก็เลยแบบโพสต์ที่นึงมี่
<laughs> ใช
คน reply เยอะมาก
ใช่ แต่ว่าคนเราก็อยู่ได้ด้วยความหวังและกำลังใจ
<laughs> มนุษย์ ต้องอยู่ด้วยความหวังอะ
เออ อันนี้ก็แบบที่ชอบก็คือเป็น Que Sera Sera ในหัวนะที่ขึ้นมาก็คือจริงๆมันเป็นสองบรรทัดที่บอกว่า no more expectation just go with the flow and whatever happens happens อะไรจะเกิดก็เกิดก็คือแบบ
เออ
ไม่ต้องมีความคาดหวังใดๆไปจ้ะ flow ไปเลยจ้ะ
ใช่ใช่อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแหละ
อะไรจะต้องเกิดก็ต้องเกิดอ่ะ
ready
เออ <laughs> ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมใช่ไหม
I'm ready <laughs> เออ อะไรจะเกิดก็เกิดมาเลยจ้าประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่สภาพบางครั้งก็ไม่พร้อมหรอกนะ
นะ
อ๋อเออพอพูดถึงเรื่องเนี้ยเคยได้ยินใครหรือพูดว่าหรืออ่านมาจากไหนวะที่แบบล่าสุดที่อยากแชร์ว่าคือเขาบอกว่าคนเราไม่มีวันจะพร้อมหรือจูพูดวะ จนแบบสิ่งนั้นมันมาถึงจริงเราก็จะพร้อมเมื่อวันนั้นสิ่งนั้นมาถึงจริงเราก็จะพร้อมอะนึกออกปะ
อ๋อไม่รู้อ่ะ อืมอืม
คืออ่ะเราบอกว่าเราไม่พร้อมเลยว่ะเออยังรู้สึกว่า chapter ต่อไปเรายังไม่พร้อมจะมีลูกแต่พอเราท้องแล้วเนี่ยเราก็ต้องพร้อมใช่ไหม <laughs> เออ
เออจริง
สมมติว่าเออ เออเหมือนก็มันก็มีคนบอกว่าเราไม่มีวันจะพร้อมถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันยังมาไม่ถึงอะไรเงี้ยคือเออเราไม่มีวันจะพร้อมเลย เหมือนที่กับบางคนบอกว่าเราไม่มีทางจะมี chapter ใหม่เลยถ้าเราไม่ตัดสินใจว่าเราทำตั้งแต่ตอนนี้เลยตัดสินใจให้มันแบบเริ่มต้นไปเลยอะไร
อืมก็นั่นแหละไม่มีทางพร้อมอยากทำอะไรก็ทำเลยชีวิตสั้นนักเนาะ
ก็จริง อืม บอกตัวเองแต่ก็ยังทำไม่ค่อยได้
<laughs> ไม่เป็นไรนะคะเราก็ ยังไงฝึกฝนฝึกฝนก็อ่าน Twitter หรือว่า X ใช่ไหมคะ <laughs> บุ๊กโค้ง
X ค่ะ เปลี่ยนจากทวีตเป็นโพสต์แทนอะไรอย่างเงี้ย
เออมาตามได้หากำลังใจดีๆยามเช้าหรือยามเย็นก็ได้เนาะใน
ตราบใดที่ยังมีให้อ่าน
X นี้ขออนุญาตพูดทวิตเตอร์ก่อนเนาะไม่ชินเลยจ้า
เออ อยู่มาเป็น10 ปีแล้วเข้าปีที่13แล้วอยู่ดีเปลี่ยนชื่อเป็น X
เออเอาเป็นว่ามาตาม Twitter ไปก่อนละกันนะคะ Twitter นี้ได้นะเติมพลัง
โอเค
ดีๆให้กับชีวิตเนาะบางครั้งเวลาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมีเรื่องวุ่นวายวันนี้แบบรู้สึกหงุดหงิดจังเลยเนาะก็มาอ่านเอาพลังงานดีๆจาก
ใช่
Twitter อันนี้มีคำพูดน่าดีๆเยอะๆเนาะเติมพลังให้กับตัวเองเติมพลังใจเนาะเผื่อวันนั้นแบบ bad day is my bad day ก็โอเคค่ะเนี่ยแหละมาอ่านอันนี้จะได้รู้สึกดีขึ้น
อืม ใช่ เออ โอเค
เนาะก็สำห
ได้
รับวันนี้นะคะ FRI-MON ตามอ่านก็มี Twitter อันนี้มาแนะนำก็ขอบคุณพิงนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่มาตามฟังไปตามฟอก็ได้นะคะให้เขา มี Subscribe เยอะๆ <laughs> ไม่เกี่ยว ไปตามฟังกันได้เนาะวันนี้ก็ประมาณนี้แหละค่ะเย็นวันศุกร์แล้วไปพักผ่อนกันบ๊ายบายค่ะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
หากเพื่อนๆชอบเนื้อหาที่เราอ่านและนำมาเล่าให้ฟังอย่าลืมกดปุ่ม subscribe กดไลค์แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะนอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่
Twitter FRI-MON READ เพจ Facebook FRI-MON READ และพอดแคสต์ช่องทางต่างๆ ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ